วันนี้เวลา 20:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวาง ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการน้อมรำลึกในพระกรุณาคุณ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงให้ความสำคัญด้านศิลปะวัฒนธรรมโบราณคดีประวัติศาสตร์และมรดกโลก อันก่อให้เกิดความรักและความหวงแหน นอกจากนี้ทรงส่งเสริมงานแสดงต่างๆ อาทิ ดนตรีคลาสสิก ละครอุปรากร ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์วงดนตรีและงานแสดงต่างๆ ซึ่งปี 2566 เนื่องในวาระครบ 100 ปีวันประสูติ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ได้เฉลิมพระเกียรติยกย่องให้ ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาเพื่อปวงชน ด้วยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการ และมีพระปณิธานแน่วแน่ที่จะทำประโยชน์เพื่อประชาชนชาวไทยและสังคมโลก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีคลาสสิกน้อมรำลึกในพระกรุณาคุณวาระครบ 100 ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้น โดยเป็นการแสดงเปียโนของเซอร์สตีเฟนฮาฟนักเปียโนระดับโลกชาวอังกฤษ แสดงร่วมกับวง Royal Bangkok Symphony Orchestra มีนายแซนเดอร์เตเปนเป็นวิทยากรเป็นวาทยากร การแสดงประกอบด้วย 4 บทเพลงได้แก่ Overture Ruslan and Ludmilla ของมิคาอิลกลินกา บทเพลงเปียโนคอนแชร์โตหมายเลข 2 ของเซเกรักมานินอฟ บทเพลง เพลเลเอส เอเมลิซันเดของกาเบรียลโฟเล และบทเพลง 1812 Overture ของปีออตอิลิชไจคอฟสกี้ เมื่อทอดพระเนตรการแสดงจบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญช่อดอกไม้พระราชทานมอบให้แก่ผู้แทนนักแสดงด้วย สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงสนพระทัยติดตามข่าวเกี่ยวกับดนตรีคลาสสิก และเสด็จไปทอดพระเนตรการแสดงของนักดนตรีคลาสสิกที่มีชื่อเสียงอย่างสม่ำเสมอ โดยมีพระดำริที่จะพัฒนาวงการดนตรีคลาสสิกของไทยให้ก้าวหน้าขึ้น ในปี 2543 ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ให้เป็นกองทุนสำหรับนักดนตรีคลาสสิก ชื่อว่ากองทุนเพื่อส่งเสริมการศึกษาดนตรีของเยาวชน ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อให้ขอบเขตของการสนับสนุนกว้างขึ้น